สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ และผมขอขอบคุณ FC ส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือซุปเปอร์สตาร์น้อย ที่ประจำอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และเมื่อวันที่ 29 น้องก็ได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านหนองคู อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ก็ได้มีพ่อพ่อแม่แม่เดินทางมาจากประเทศฮอลแลนด์ ก็ได้มุ่งหน้ามาสู่บ้านหนองคู เพื่อมามอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และร่วมถ่ายรูปกับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC จากฮอลแลนด์ ก็ได้ร่วมทำบุญกฐินร่วมกับพ่อเอกแม่หน่อย เป็นจำนวนหนึ่ง และน้องก็ได้ถ่ายรูปกับ FC พ่อพ่อแม่แม่จากประเทศฮอลแลนด์ และรุ่งเช้าของวันที่ 30 วันนี้น้องก็ได้มุ่งหน้าเดินทางไปกับคณะรถตู้ของพ่อเอกแม่หน่อย เข้าสู่กรุงเทพเพื่อไปทำการแสดงเย็นนี้ที่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5 สำหรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC น้องอุ๋งอิ๋งที่อยู่ใกล้บริเวณตลาดเสรีก็เรียนเชิญนะครับ ไปให้กำลังใจซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้ ผมขอฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณครับ